อุ้ยใครดับไฟวะเฮ้ยใครดับไฟมันเกิดอะไรขึ้นใครก็ได้ช่วยผมด้วยใครก็ได้ใครก็ได้เอ้ยโอ้ใครได้อุ้ยอุ้ยเทพเทพโอ้ยเทพทูนะครับแพลตฟอร์มเติมเกมคุณภาพนะครับผมบอกเลยว่าครับแก้วนะครับแพลตฟอร์มเติมเกมคุณภาพนะครับเติมง่ายได้ทันทีนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่ได้ใช้ ID Password นะครับปลอดภัย 100% นะครับเพียงแค่คุณใช้ UID เท่านั้นก็สามารถเติมได้เร็วนะครับและที่สำคัญก็คือเติมถูกมากกว่าเติมเองในร้านเกมแบบแน่นอนนะครับเติมถูกมากนะครับจากแพ็ค 3,000 เหลือ 2,500 อันนี้ก็มีภาพนะครับแล้วแต่ช่วงเวลาด้วยนะครับผมเป็นระบบอัตโนมัตินะครับเติมง่ายนะครับไม่ผ่านใครนะครับเติมด้วยตัวเองเติมง่ายได้ทันใจนะครับเทพไวเก่งไวต้องเทพทูนะครับ
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักกันอยู่เช่นเคยนะครับอยู่ผม RERA BEAM นะครับและในวันนี้อยู่กับเกม ROMC นี่ครับแล้วตอนนี้ผมก็ไลฟ์อยู่ด้วยนี่ครับแต่ก็อัดคลิปมาด้วยนะถือว่าเผื่อใครอยากจะฟังความเห็นเกี่ยวกับผมนะครับในการเล่น พระนะครับว่าควรจะมีแมงทองหรือเปล่านะครับแมงทองเนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆคอยบอกข้อมูลด้วยนะครับความคิดเห็นของผมว่าแมงทองมาปุ๊บเราเป็นสาย support ควรกดไหมนะครับเงื่อนไขแรกเลยนะครับในการกดของคุณเนี่ย ผมให้มองว่าเฮ้ยเราควรที่จะดูของตัวเองก่อนว่าเฮ้ยของตัวเองมันถึงขั้นไหน
เงื่อนไขแรกคือมึงมีตังค์หรือเปล่า
ขั้นแรกคือมีตังค์หรือ อันนี้ก็ถึงก็คือถ้าเกิดว่าของเองใส่ของดันอะก็เอางบอะไปทำของดันดีกว่านะครับเพราะว่าแมงทองเนี่ยมันมีการ์ดหนึ่งที่เขาค่อนข้างจะ เป็นลูกๆเป็นน้องๆนะครับก็คือการ์ดรูทดาวนะครับใบนี้นะครับสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับMagic Reduct 20% และเมื่อโล่ของเราเนี่ยบวก12ก็จะได้ Reduct เพิ่มขึ้นอีก5เป็น 25% แล้วกันนะครับถือว่า 25% ไปเลยแล้วกันว่าเฮ้ยโล่เราอาจจะมาถึง12ได้นะครับเนี่ยเราสามารถ craft ได้นะครับโดยที่วิธีการ craft เนี่ยก็โปลิงข้างๆไอ้โปลิงที่สุ่มมันเลยนะครับแล้วราคาของมันเนี่ยโอ้คนละโยชน์นะครับใช้ใบเนี้ย10ใบนะครับ 1.5M แล้วไม่ถึง 20M ตอนผม craft คือ 22M ตอนนี้คือประมาณ 15 17 18M ตรงนั้นนะครับผมคิดว่านะกับไอ้แมงทองตรงนี้ 150M อันนี้คือคิดแบบเข้าข้างแบบดวงดีกด1คลิกได้นะครับหรือว่าคนกดในกิจกรรมนี้นะมีอันนี้ให้มาการคริสตัลให้มาด้วยอะไรเงี้ยก็อาจจะได้นะครับก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยให้มา2อันเราก็ลดไปแล้วนะครับเหลือ10กรัมคริสตัลตอนนี้ราคาอยู่ประมาณ 14M ก็ 150M อยู่ดีอะ 150M ประมาณนั้นนะครับก็ตีซะว่าถ้าเกิดคุณดวงดีนะ แมงทองนี่จะอยู่ที่ 150M นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณรอราคาตลาด เนี่ยมันจะตกอยู่ที่ประมาณ 250M นะครับที่ต่ำที่สุดนะแล้วเกิดวันนี้ดวงซวยต้องกด2อันก็ 300M กินเต็มนะครับอ่ะเอาง่ายๆเราเป็นราคาตลาดแล้วกันเอาแบบว่าไม่ต้องดวงดีดวงดี150ใช่ไหมอันเนี้ย 250M กับการรูทดาวไม่ถึง 20M แต่ความแตกต่างคือ โอ้ ไอเนี้ยไอ Golden Team Bug เนี่ยมันคือการ 50% นะครับแต่รูทดาวเนี่ย 25% แต่ข้อเสียของมันเนี่ยคือ SP Cost เนี่ยใช้เพิ่มขึ้น 100% นะครับโอ้ใช้ SP เนี่ยเยอะขึ้นแบบมากๆนะครับยิ่งพระของเราเนี่ยกด skill buff รวมทีนึงก็เยี่ยวเล็ดอยู่นะครับเนี่ยลดไปก็ 20% ก็ถือว่าเยอะนะครับ เพิ่มไปอีก 100% ก็ลดไป 40% อ่ะประมาณนั้นนะครับ ข้อเสียของตรงนี้นะครับ จะเป็นข้อเสียตรงไหนที่แบบหลักๆเลยนะครับ คือคอนเทนต์6 vs 6 นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับไม่ค่อยได้ซีเรียสกับการคอนเทนต์ 66 นะ แล้วก็เฮ้ยของค่อนข้างจะดีแล้วนะครับ ค่อนข้างจะดีมีโนแลนนะครับ หรือว่าสุ่มการ์ดมินิพอที่จะสุ่มได้แล้ว อย่างเช่นมีมินิสัก 6-7 ใบนะครับ แล้วก็เอามาย่อยแล้วนะครับ แล้วก็มีงบต้องอีกประมาณ 50-60M อยากจะลองสุ่มนะครับ ก็ขอให้ได้ตรง rate นะครับ หรือว่าเตรียมจะอยู่แล้วสำหรับผม ผมมองว่าการ์ดแมงทองเนี่ยถือว่าดีมากนะครับ ใส่ไปได้ทุกที่นะครับเนี่ยแล้วก็แมงทองในดาวในอนาคตเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยมันไกลแค่ไหนนะครับ ผมก็ขอเอาตรงนี้ก่อน เพราะว่าในอนาคตแมงทองมันทำดาวได้นี่ก็คือ SP เนี่ยมันจะไม่โดนใช้ 100% นะครับ ก็จะใช้ได้แบบอกผาเลยผึ่งนะครับ แค่นั้นเลยนะ ส่วนในความคิดผมผมกดนะครับ ส่วนรูทดาวที่ผมทำขึ้นมานะครับ 25% เอาไว้ทำอะไรได้นะครับ ผมก็กะว่าเอาไปใส่นี่แหละ เอาไปใส่ในคอนเทนต์ 66 ก็ได้นะครับ สลับกับแมงทองนะครับ ตอนที่เรา guild war อะไรก็ใส่เป็นแมงทองไปนะครับ ก็ถือว่าดีมากๆนะครับในส่วนของแมงทองถ้าเกิดว่าคนที่ทำของมาพอประมาณแล้วนะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยังใส่ของดันอย่างที่ผมบอก ใส่ของดัน ก็ไปเอาตังงบตรงนั้นไปเปลี่ยนเป็นของปกตินะครับออฟอะไรให้มันสวยงามก่อนนะ แล้วก็ถ้าโล่เนี่ยยังบวก10อยู่ ก็เอางบนั้นไปบวกเป็น12ก็ได้นะครับทำนู่นนี่นั่นให้เต็มเจาะลงเจาะรูนะครับเนี่ยให้มันโอเคก่อนเลื่อนขั้นให้มันดีก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยดีแล้วนะครับ ของประมาณนี้แล้วนะ ก็ลุยได้นะครับกับแมงทองถ้าเกิดเพื่อนๆคิดจะ สุ่มนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยสายฟรีผมมีงบกดได้แค่2ครั้ง 2 ครั้งเลยนะครับ2ครั้งเลยและ stun ผมตอนนี้เนี่ย resistance รวมกันไม่ถึง100นะในอนาคตอีกไม่นานเนี่ยหลังจากเนี้ยมันก็จะมีการ์ด Orc Warrior มา
อันนี้ผมพูดผิดนะครับ จริงๆมันชื่อว่าการ์ด Orc Hero นะครับ เป็นการ์ดบอสที่จะเป็น rate up ในอีกไม่นานนะครับ อันนี้คือทำให้เราหลีกเลี่ยงการเข้าสู่ภาวะ stun หรือว่าการ stun นั่นเองนะครับ
stun 100ใบนั้นก็น่าสนใจกว่านะครับสำหรับผมถ้าพูดในมุมมองของผมเนี่ย stun resistance นะครับกรกฎาประมาณนั้นใช่ไหมครับผมคิดว่าน่าจะประมาณนั้น Orc Hero มาก็ไม่นานแล้วนะครับถ้าพูดในมุมมองของผมนะถ้าคุณมี Orc Hero ในอนาคตเนี่ยคุณจะไม่ต้องสนใจเรื่องของ stun resistance เลยนะครับก็เพราะมันจะการ stun ให้เลยนะครับคุณก็สามารถไปบิวอย่างสายอื่นได้นะอย่างตอนเนี้ยผมต้องบิวเป็นแบบอย่างเงี้ย damage reduct อย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บผมต้องสุ่มหาให้ได้ stun resistance โอ้โหบอกเลยว่างากลากงอกนะครับเพื่อนๆก็เอาตรงเนี้ยไปเป็นmax HP ได้นะโอ้ยได้คมกว่านี้นะครับคือสามารถเป็น freeze ก็ได้อะ freeze resistance นะครับ priority ในการกันนะครับอย่างแรกคือ stun แบบว่าในการออฟแมวหรือว่าสถานะออฟต่างๆเนี่ยที่เราต้องการสำหรับพระอย่างเราเนี่ยก็คือ stun resistance อันดับ1นะครับ freeze อันดับ2แล้วก็ max HP นะครับเป็นเปอร์เซ็นต์นะอันดับ3และสุดท้ายคือเป็น healing bonus พวกนั้นอันนั้นคือของดีสำหรับพระนะครับแปลว่าแมงทองเนี่ยมันอยู่ในหมวดของ reduct ไอ้พวกป้องกันมันอยู่ใน tier 3ถ้าเกิดว่าเอ้ย stun resistance ของเพื่อนๆเนี่ยยังไม่ครบ100นะผมแนะนำว่า Orc Warrior อันนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับส่วนตัวผมก็คิดว่าOrc Hero ขอโทษครับ Orc Hero เหรอไม่ใช่ Warrior เหรอ แย่ละ
ฮีโร่ฮีโร่
โอ้
อ๋อที่ถือโล่ถือโล่ไอ้ถือโล่ด้วยฮีโร่นะครับเนี่ยก็เลยผมคิดว่าไอ้ใบนั่นแหละที่กำลังจะมาเนี่ยคุ้มค่ากว่านะครับถ้าเกิดว่าเฮ้ยเราต้องเลือกนะในการสุ่มใกล้ๆนี้แล้วอีกไม่ซ้ำมีโอซิริสมีอะไรต่อแถวโอซิริสกับเอ็ดการ์มันใกล้ๆกันก็รอพักไปแต่ตอนนี้มันจะระหว่างออกฮีโร่กับแมงทองนะถ้าเกิดเราพูดถึงในอนาคตนะครับผมเชียร์ให้เป็นออกฮีโร่มากกว่าถ้าเกิดว่า Star Resistance เพื่อนๆยังไม่ถึง125นะไอ้ใบนั้นคือจบเจ็บจบนะครับอันนั้นคุ้มค่าสุดๆถ้าเทียบกับแมงทองนะเพราะว่าออกฮีโร่มันไม่มีการ์ดที่เรียกว่าเป็นน้องๆนุ่งๆอะไรอย่างงี้มาช่วยกันเนาะแต่ไอ้แมงทองมันมีการ์ดรูทดาวนะครับที่ยังแบบว่าเอ้ยแทนกันได้แต่ถึงกับไม่ได้แทนกันได้หรอกแต่มันก็คือค่าบวก reduct เหมือนกันนะครับก็พอสูสีได้อยู่แต่ออกฮีโร่มันแทนอะไรไม่ได้นะครับถ้าให้ผมเลือกก็เพื่อนๆไปกดออกฮีโร่ด้วยก็ได้นะครับในอนาคตนะค่าแมงทองไปส่วนตัวผมตอนนี้ก็ขอเป็นแมงทองแล้วกันนะครับขออนุญาตเลย ขออนุญาตโชว์แมงทองสัก1 step ถ้วนนะครับวิธีการสุ่มนะครับก็กดไปที่ <laughs> เออมีอยู่แค่ครั้งเดียวนะครับ
อันนี้ยังไม่กดเลยเหรอ่ะ
ยังไม่กดเลย <laughs> รอมันสุ่มนี้เลยอะ
อ่าแล้วไหนว่าเตรียมมาสอง
ผมเก็บมาทำคอนเทนต์
คลิก
ตีมา2คลิกแล้วแต่คลิกที่2ยังไม่นั่นไง แต่คลิกเดียวก็เอาก็มาแล้วนะครับ อนุญาตให้ได้แค่มูนไลท์ออกมานะ มีอะไรบ้างที่เกิดว่าหลุดนะมูนไลท์โอซิริส
เด็ก
มูนไลท์โอซิริสแล้วก็ คิดไม่ออกแล้ววะ อะไรกัน
มังกรแดง
มันโอ้โห
โอเล็ก
ฝากสมุดไปแล้วมังกรแดงตอนนี้
อา ร้อง
สปาชายอะโอซิริสมูนไลท์สปาชายมายานี้ อย่าดีกว่านะครับแต่ที่หลักๆคือ เราต้องการแมงทองนะครับ3มันกดไม่ไหวนะ4 5แมงทอง เนี่ยคือแบบ มันแบบเด็กไม่ได้เด็กมันหรอ แมงทองอันนี้สบาย
อ๋อ
เออนี่ไง สบายสบายนะ
เฮ้ย มันไม่เด็กวะ
งามนะครับ
ทำไม
ตรงเลทนะ
กูได้เด็กอ่ะ
อันนี้ตรงเลทนะครั้งเดียวพอนะครับอย่าให้มีครั้งที่ 2
เออคุณเอกผมเล่า ผมสุ่มหลุดเลทได้เด็ก
นี่ไง
ผมเห็นแล้วผมวันนี้ผมเข้าไปในไลน์มาดิ
นี่ไง มาแล้วไง
โคตรเหี้ยเลย งงใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวเราจะมา test กันดูนะว่าเฮ้ย แมงทองกับรูทเนี่ย ค่าความต่างมันเท่าไหร่นะครับแต่ที่ต่างกันเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 25% อยู่แล้วนะอันนี้เราจะมาลอง damage ระหว่างใส่รูทแล้วก็ แมงทองกันดูนะครับ ได้ครับ รับทราบกิฟเฟน13มาว่าเฮ้ยมันจะลดไปได้เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ เราไปดูความคุ้มค่ากันนะระหว่างอันหนึ่ง
ไปตาม
170M กับใบ 20M
เราคุณสู้
นะครับมันต่างกันกี่เท่า8เท่านะครับข้างบนไหม นะเดี๋ยวเราจะ buff รวมนะเอาแค่ buff รวมเฉยๆก่อน นี่นะครับ เดี๋ยวดู Magic Reduct Magic Reduct ผมอยู่ที่
กู ยังข้าง ล่างอยู่เลย บนอ่ะ อยู่ไหนเนี่ยบน
60
บนแมปบนแมปครับ
Magic Reduct แล้วก็ Magic Reduct อยู่ที่60นะครับ งามนะ อันนี้จะใส่เป็นโล่ฮูกแล้วก็การรูทดาวนะครับ เนี่ย1153แล้วก็อันนี้ผมใส่แมงทองละปึ๊บนะครับ Magic Reduct ผมอยู่ที่78แล้วนะครับ เพิ่มขึ้นมาตามที่แบบว่าเขียนเลย เหลือ94
ไปเหมือนเดิม
94
9409อะไรสักอย่างแปดอะ
ก็คือลดมาถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 20-30% ไหม อันนี้หลังจากที่ลองแบบหลายๆแบบแล้วนะครับ ไม่ว่าใส่โล่อะไรนะ ก็คือเอาง่ายๆโล่ฮูกกับโล่ Stone Buckler เนี่ย ทั้งสองเนี่ยมันไม่ค่อยได้กันธาตุ Ghost เลยนะครับ ทั้งสองอันนี้นะเผื่อเพื่อนๆหลายคนงงอีกว่าสิ่งที่ผมบอกว่าการ์ดโล่ฮูกกับ Stone Buckler เนี่ยมันกันเวทในธาตุของ Ghost เนี่ยต่างกันไม่ค่อยมากเพราะอะไรนะครับ อันดับแรกเลยนะครับในโล่ฮูกนะครับโล่ฮูกเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นกันธาตุดินน้ำลมไฟนะครับเราไม่ได้กัน Ghost เลยนะแต่ถ้าเกิดว่าจะให้เป็นกันเวทรวมๆนะครับมันก็จะมีเมื่อตอนอัพขั้นเนี่ยครับเมื่ออัพสุดแล้วเนี่ยมันจะมี refine นะครับตาม refine ก็คือได้ M Magic นะครับ Def 1% ตามที่เรา refine นะครับสมมุติว่าเรา refine ได้12นะครับ12นี้น่าจะเป็นเริ่มต้นที่ผมอยากให้ทุกคนไปได้นะครับ12บวกกับ M Def 5นี้ก็เป็น 17% นะครับส่วน Stone Buckler เนี่ยจะเป็นกันขนาดนะครับกันขนาดกลางนะครับในด้านของกันขนาดเนี่ยเกมนี้เวอร์ชันนี้นะครับกันขนาดไม่สามารถกันเวทได้นะครับแปลว่าโล่หินนี้นะครับไม่สามารถกันเวทได้เลยแม้แต่นิดเดียวนะครับแต่ส่วนของโล่ฮูกเนี่ยถ้าโดนเป็นธาตุ Ghost นะครับไม่ใช่ดินน้ำลมไฟนะโดนธาตุ Ghost ธาตุ Holy เนี่ยก็จะมีการกันเวทให้อยู่นะครับแต่ในด้านของเนี่ยประมาณ 17% นะครับแล้วแต่เพื่อนๆตีบวกนะแล้วก็ผมอยากจะบอกให้นะครับว่าเนี่ย 17% นะครับทำให้เรากันเวทได้มากกว่า Stone Buckler ขนาดไหนนะครับไม่มากเลยนะครับสมมุติผมโดน900,000นะครับเนี่ยโล่เนี่ย Static Shield เนี่ยอาจจะโดน 903,000 นะครับโล่เนี่ยอาจจะโดนโล่ Stone Buckler เนี่ยอาจจะโดนแค่ 900,000 เฉยๆส่วนต่างมันประมาณ 3,000 นะครับส่วนต่างมันไม่มากนะเอาจริงๆก็คือถ้าเกิดว่าเอาครอบคลุมก็ Stone Buckler ไปเลยก็ได้นะครับเผื่อโดนกายภาพเนาะแล้วก็เนี่ยแต่ถ้าเกิดว่ากันดินน้ำลมไฟก็ยังไงลูกฮูกนะครับโล่ฮูกก็กินขาดอยู่ดีนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะ Magic Def ไอ้ 17% เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีผลเลยนะครับถ้าเกิดว่ามีเจอคนเนี่ยทำ Ignore M Def มาเยอะๆนะครับค่านี้ก็คือจะโดนทะลุไปได้อย่างง่ายๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมองว่าเฮ้ยจากการดินน้ำลมไฟ Meteor ในอนาคตจะมานะครับใน Static Shield หรือโล่พวกนี้ก็ยังจำเป็นอยู่นะครับทางที่ดีก็คือมีทั้ง2นะก็คืออันนึงเนี่ยสำหรับกันเวทจ๋าๆเลยส่วนอีกอันนึงคือกันกายภาพนะครับค่อยเปลี่ยนสลับไปสลับมาประมาณนี้เอาดีกว่านะครับผมใช้2อันเนาะ ในเวลาเล่นอ่ะก็คืออันนึงเนี่ยก็คือใส่เป็นแมงทองไปนะครับอีกอันนึงก็ใส่เป็นรูทดาวเพราะไหนๆก็ทำรูทดาวมาแล้วเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเจอกายภาพก็เปลี่ยนเป็นโล่หินนะครับเจอเวทก็เป็นแมงทองนะอันที่ผมใส่ตอนนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าทำมันคุ้มๆนะครับในจังหวะนี้อาจจะเป็น Stone Buckler นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยในอนาคตที่มันมีดาวมาได้นะก็จะเป็นในทางของโล่ฮูกนี้นะครับก็แลกหมัดกันไปนะแต่สำหรับผมจากใจจริงนะครับทำทั้ง2ชิ้นเลยแต่ถ้าเกิดว่าเอาแมงทองเทียบกันจริงๆนะครับแมงทองกับการรูทดาวเนี่ยส่วนต่างในการกัน damage เวทเนี่ยจะห่างกันประมาณ20กว่าเปอร์เซ็นต์ถึง 25% ประมาณนี้นะครับตามที่มันเขียนในการ์ดเลยนะว่าแมงทองอ่ะมันกันเวท50รูทดาวมันกัน25นะครับส่วนต่างก็25ก็คือส่วนต่างที่รับ damage ได้เนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 20% นั่นแหละครับ ที่ออกมาไหนดู เนี่ยครับ 60% จริงด้วยเอ้ย 40% จริงด้วยจากปกติ 20%
เฮียคริสัตว์
อันนี้มันคือท่าอะไรอะท่าอะไรอะท่าที่ใส่มาเนี่ย
ตะโกด
อ๋อท่า Ghost เนี่ยคือถ้าเกิดว่าเป็นท่า Ghost อะโล่อะไรแม่งไม่ช่วยอะไรเลยคือค่า M def เปอร์เซ็นต์อะที่โล่ฮูกให้มาแทบจะไม่มีผลอะไรเลยถ้าเจาะมันเยอะก็คือหินฮูกก็โดน Ghost ดองที่เหมือนกันแสบตูดเหมือนกันครับแต่ถ้าเกิดว่าพูดในกรณีที่แบบว่าเจาะมันน้อยเนี่ย ฮูกก็จะกันได้ดีกว่าหิน
148
ติดนึง ติดนึงอ่ะถ้าเกิดว่าเฮ้ยเรามองว่ากัน Ghost คือแม่งจบไปเลย2โล่นี้แม่งสวะพอกัน ขี้แตกเหมือนกัน นะครับ
สวัสดีกัน
แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยพูดในเรื่องของดินน้ำลมไฟเนี่ยเห็นภาพหน่อยโอเคนะครับผมจะมา recap ให้ฟังแบบคร่าวๆกันอีกรอบนึงนะครับหลังจากที่ได้ test damage ดูแล้วนะเพื่อนๆว่าGolden Thief Bug เนี่ยที่เราได้มาเนี่ยกับมูลค่าที่เสียเพิ่มขึ้นไปจาก 20M เป็น150 170M ตรงนี้เนี่ยอันนี้ก็คือในกรณีของคนที่ดวงดีนะครับก็คือกดครั้งเดียวได้นะแต่ถ้าเกิดว่าใครหลุด rate ก็หนักเข้าไปหน่อยนะครับอันนี้ก็ลองเทียบกันดูว่าเฮ้ยคุณเตรียมพร้อมที่จะหลุด rate หรือยังถ้าหลุด rate นี่ค่อนข้างจะไปไกลเลยก็จาก 150M ก็เป็น 300M ประมาณนี้นะค่อนข้างหนักหน่วงอยู่นะครับแล้วได้ป้องกันอึดถึกขึ้นมาอีกประมาณ20%ตรงนี้คุ้มค่าไหมนี่ครับถ้าเกิดว่ามองว่าคุ้มค่าก็จัดได้เลยนะครับส่วนตัวผมก็จัดอยู่แล้วนะแล้วก็ข้อเสียของ Golden Thief Bug นะครับก็คือจะใช้ในการลง 66 ไม่ได้นะครับเพราะว่า 66 เนี่ยมันใช้ SP แบบว่าจำกัดนะไม่สามารถปั๊มได้นะแต่ Golden Thief Bug เนี่ยมันใช้พอเมื่อใส่แล้วเนี่ยทำให้การใช้ mana เนี่ยเพิ่มขึ้น 100% นะครับ ทำให้เรากด mana แต่ละครั้งเนี่ยกด skill แต่ละครั้งเนี่ย mana หากันไปขบวนหนึ่งนะครับจากปกติเสียไป 20% ก็เป็น 40% แล้วนะครับก็คิดหนักกันหน่อยในอนาคตอันไกลโพ้นนะครับอันนี้ confirm ไม่ได้นะว่ามันจะเอาเข้ามาตอนไหนนะครับ Golden Thief Bug สามารถทำดาวได้แล้วก็สามารถอุดข้อเสียในการใช้ mana เยอะไปได้นะครับต่อเมื่อทำดาวนะแต่ไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหนนะครับไกลมากๆเลยนะประมาณนี้หรือว่าถ้ามันมาไวก็ดีนะฮะแล้วก็ใครที่ควรจะเปิดนะครับ1พระที่มีของประมาณนึงแล้วนะครับคิดว่าเฮ้ยเราไม่ได้ใส่ของรางของลงดันแล้วนะครับมีของใช้ได้แล้วของปกตินะครับก็คือค่อนข้างจะงามแล้วก็มากดกันได้นะครับแทนการ์ดรูทไปเลยนะหรือว่าถ้าเกิดว่าลง6อาจจะต้องใช้ไลท์การ์ดรูทมาก่อนแล้วก็ Golden เนี่ยฝากสมุดไปได้ damage reduct ได้ M damage reduct อีก 5% อะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ย ผมมีงบนะครับน้อยอีกนะครับแล้วก็ยังทำ Stun Resistance ไม่ครบอีกนะครับ สายก่อนหน้านี้ที่กดตีบัคเนี่ยคือผมประเมินว่า Stun Resistance ก็ครบ100แล้วด้วยนะ125นะครับแต่ถ้าเกิดว่าผมเนี่ย status Resistance เนี่ยไม่ครบ125แล้วก็ผมเนี่ยมีงบแบบจำกัดนะครับในอนาคตอันใกล้ประมาณ2เดือนได้นะครับก็จะมีการ์ด Orc Hero มานะครับจะเป็นในส่วนของนักก stun นะครับผมจะเชียร์ให้ไปกดการ์ด Orc Hero ดีกว่านะครับที่จะมากดแมงทองนะถ้าเกิดว่างบจำกัดจริงๆนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับผมนะครับหวังว่าคงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ผมRERA BEAMก็ลากันไปก่อนนะครับคำพูดคำจาอะไรที่อาจจะทำให้ดูสับสนมึนงงนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็มีบางอย่างอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมในจุดๆนี้นะครับถ้าเกิดคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมRERA BEAMก็ลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายครับ